เอา 70 ครับ จากรถอาจารย์รถไถจากอำเภอปทุมราช ไถผางหกตาช้างนะครับ ไถกบเฟือง อยู่ไฮ่หนองครับ เมบเลยครับพี่น้อง โอ้ มื้อแลงเปลืองน้ำอีกแล้วหน่อยแนวนี้ <laughs> มันเป็นผมบ่ได้ต้องล้างออกเลย มันเป็นตาขับรถตัวเนาะ <laughs> เพื่อนรถมีขี้ตมนี่ เกิดพ้อแต่ปีอาจารย์ใหญ่ขี่รถผมลงสาเนี่ย โอ้ย ใจหายหลายว่าขี้ตมเต็มเลย โอ้ มันก็เป็นตาหล่มคืออ้ายว่านะ ดินมันซุ่มเนาะ โอ้ โอ้ รถออกปีเดียวกันกับรถผมแม่นบ่นี่ ต่างกันจักมื้อไว้ เบิ่งติพี่น้อง รถอ้ายเรายังเหลื่อมๆ อยู่ครับ รถผมคือเก่าแท้บาดนี้ โอ้ย ใสติ๊งเลยพี่น้อง แน่นอนหลายครับรถอ้ายเรา โอ้ คอนโทรลใบมีดครับ ยังเดิมๆ ยังใหม่ๆ ครับ น็อตยังเป็นสีเงินอยู่ โอ้ แน่นอนหลายครับ รถอ้ายเรายังใหม่ๆ เลยครับ สีบางคนสีเฟรมยังบ่ทันซีดเลยครับ รถผมน่ะไปเบิดแล้วพี่น้อง ว่าจักขูดจักบุบ จักบุบจักเบี้ยว มาถ่ายแน่ ถ่ายแน่นี่
ออก ออกหน่อย โอ้ย หลานเจ้าของนาแม่ง
ฮะ
ออก ออก หลานเจ้าของนา เอาไปเถอะ พ่อใหญ่ถ่ายคลิปอยู่ถูกละ
ว่า
มาเข้ากล้องพ่อใหญ่
จบที่เราเบาที่สุดมาแล้วครับ
40 กว่าอีก
โอ้ย ไม่กว่าอีกเดียว
คันงามกว่า 40 กว่าอีก
<laughs> ไอ้ของผมแม่ง <laughs> สองคู่เรื่องไร <laughs> หน่วยถูกแล้วมันซอยยกดิ <laughs> อ่ะ รอทีมงานมาเอาขึ้นครับ แล้วก็สิไถให้แล้วนะครับ
เดี๋ยวยังไง
อ๋อ แก้วไม่มีตัวกลางก็ไม่น่าได้ มันขาบ่ โอ้ โอ้ย ผู้ออกแบบก็เฮ็ดบ่คือบ่รู้ว่าเป็นหยังจะบ่ออกแบบให้มันพอดี <laughs> โอ้ย อย่าเป็นว่ามื่นหูมื่นตาเบิ่งอันนี้ มันใส่บ่ได้นี่ เอาเบิ่งเลยเด้อนี่
ตามเลย ดีครับ 70 คันนี้ที่เอาเก็บกู้
<laughs> เอาเป้าเดียวลงมากับเซตตัวแล้วหน่อย
เอาว่าได้เปรียบเสียเปรียบ70กับ70สู้กัน อยู่ข้างไหนอยู่ข้างหน้าก็ออกหน้าอยู่ข้างหลังก็อยู่ข้างหลัง
นี่ละที่อยู่นี่ละ
ต้องปล่อยมันเล่นได้บ่ได้
เล่นไปยังเล่นไหวก็บ่ได้ ตามถอยหลังเลยครับ โอ้ <laughs> พี่ตมโป่งน้องเลี้ยงเลยครับ อ้าวยาวต้อยบ้านนี่ ใบมีดใสติ้งครับ หางหกตาช้างนะครับ โค้งผานไข่งหลีครับตีตาโดยตาช้างนะครับผม ไปต่อครับผม โอ้ โอ้ เป็นตะนักเอาให้ คลิปเดียวยังมันได้ยังได้ผม
ตั้งไม่ตั้งโทรศัพท์
ฮะ
ตั้งโทรศัพท์
เอาเลยบ่
เอาหางสามไถซอยแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเปล่านี้นะวะ
มันก็นารถขั้น รวมครับเนี่ย
ใส่ รวมแล้ว
เอามันพอแล้วความคิดหนาเดี๋ยวผมพาเบิ่งเล่าเหยียบแต่เจ็บยังไม่พอ ก็ว่าเบิ่งคลิปประจำได้ว่ากันเนี่ยซื้อลาบงัวมาสู่กินยังบ่แซ่บก็บ่ได้เบิ่งคลิป
<laughs> เอาคำคมใส่สองคอยนะ
เป็นสร้างเนาะ ว่าจังไดวะ ที่ว่าจังไดล่ะคือ
เอาว่าจะได้ก็ว่าไปถือเอา
โอ้ยอย่าป่าให้ค่อยขึ้นเจ้ากันจังเอามา คือดอกแล้วมันจะว่าสู้ฟัง
โอ้เสียงรถเราไกลกันแห้งครับกับรถผม
สีสันก็ต่างกัน
แม่นรถเรายังแบบว่านิ่งๆเลยนะเหมือนออกจากศูนย์หมู่บ้านเลยนะ รถเจ้าของจังมันยังเป็นยังแต่โค้งเคงโค้งเคงอยู่โอ้ย
บ่ดังแต่
บ่ดังแต่ เยอะดังเบิด น้ำมันก็บ่ย่อยได้หูกุญแจ
บ่มาหาเลยละว่า
โอ้
แล้วก็มันมีที่มา
เราอยากให้ตากล้องไปหาด้วยนั่น
มายืนถ่ายคลิป เราเห็นกล้องนะเราเวียนมาพี่
โอ้
มาย่านเขาถ่ายผมมาตกลม
สไตล์การขับรถเราโอ้ การแต่งตัวมันป๋าไก่ครับ แม่นหมวกอีโม่งครับอาจารย์รถฟอร์ดเก่าบอกสร้างเดียบอยู่ว่าใส่เกิบแม่นยางต้องใส่หมวกอีโม่งกับเสื้อทหารว่าซั่น นั่นคืออาจารย์รถไถฟอร์ด แต่ผมไม่ใส่น้ำบ่เป็นพี่น้องหมวกอีโม่งนี่ ผมบ่เคยใส่จักเทื่อ โอ้พานหกก่อนกี่ไทยก็งามอยู่เด้อครับนี่ ซ้ำนี่โอเคแม่ยสอนครับปั้นได้ง่ายสบายมาก เห็น M70 น่ะคือฮอดแต่อาจารย์ผมอีกคนหนึ่งนะครับป๋าสอ บ่ได้ไปถ่ายเราจักเทื่อพี่น้องอย่างนี้ ก็ย้อนว่าบ่ได้ไป หาเพิ่นจักเทื่อครับบ่เห็นกันครับ หากินอยู่คนละฝ่าย มีพี่กายนะพี่น้องได้ไปซอยเราอยู่งานหนึ่งครับเพิ่นเข้ามาแล้วก็บ่อยากมานำอีก ไปแบบนิ่มๆครับเรื่อยๆครับ ไถลึกแกนโลก เอาดีก็แม่นไข่ยังดีตาสร้างนี่นะครับผม ค่ายเดียวกันนะครับกูเหมือนี่ไข่ยังดีเพิ่นเฮ็ดให้ตาสร้างนะครับเมืองจากพนมพานนะครับ หลายคนก็น่าสิฮู้นะครับ เอาละ ปวดแขนเนาะ โอ้ยเพิ่นก็พันเก็บงานอยู่ไห้เถิงครับ ผมก็สิได้เดินทางกลับก่อนล่ะพี่น้องว่าที่คำทางเมื่อครับผมก็มาไกลจากอำเภอลาวสะโกกนะครับมาปทุมราช ทางเที่ยวซีดเบสดอกพี่น้องตะกี้มาซีดเบสที่น้องหินกอง